คุณผู้ชมครับและภายในบริเวณห้องนี้นะฮะจากที่อาจารย์สัมผัสมาได้คือเป็นห้องของลูกสาวหนึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะที่เสียชีวิตบริเวณนี้ด้วยนะครับผมห้องนี้เราก็จะทำพิธีกรรมนะฮะเพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับดวงวิญญาณนะครับแต่ก่อนที่เราจะทำพิธีกรรมนะฮะ เราจะมาเปิดไพ่เพื่อถามคำถามนะครับผมว่าดวงวิญญาณนี้นะฮะเขายังต้องการหรือว่าอยากจะบอกอะไรให้เราได้รับทราบนะฮะ
เรื่องความรักหรือการอะไรอาวรณ์หรือการจากไปและกำลังจากไปในสิ่งที่ดี
เขา อืม จากไปในทางที่ดีนั่นเองนะฮะ
ถูกต้อง อันนั้นอืม
แสดง แสดงว่าหลังจากที่อาจารย์ได้มาครั้งที่แล้วนะ เราเข้ามาช่วยเหลือเขาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เราไม่ได้มาช่วยเหลือแต่เรามาเพื่อจะดูว่าเขาเป็นอย่างไรเมื่อกี้ผู้หญิงอ่ะเขายกมือ
ฮะ
ยกมือไหว้ยกมือไหว้แบบนี้ก็หมายถึงว่าเหมือนกับแบบว่าเขาก็ขอบคุณนะเหมือนแบบว่ามันอาจจะเป็นการสื่อเกี่ยวกับเรื่องความรักให้คนได้รู้ว่าผีก็มีความรัก
อ
จับดูสิใบืหนึ่งอ่ะ
ม ครับ
นึกถึงจิตเนี่ยนะจิตของคนที่อยู่ที่เนี่ยแล้วจับมาเลย
อืม
เมื่อกี้ที่เขายกมือไหว้ก็คือการให้คนรู้ว่าดวงจิตของผีเนี่ยก็รักกันใช่ไหม
อืม
ใช่ มันก็คือโชคอีกก็คือใช่เพราะว่าเทปเนี้ยบอกได้เลย มันจะออกหวานแหวว เพราะมันเป็นความรักมันไม่ใช่เป็นแรงอาฆาต
อืม
เข้าใจไหม
เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยสัมผัสในเรื่องราว มุมดีๆที่ดวงวิญญาณมีให้กันนะฮะ
ผีรักกัน ผีรักกันวันนี้
ครับ
สมมุติว่าเราเองเนี่ยให้จ้อนเป็นพ่อเขาหรือจะเป็นอะไรหรือจะเป็นผู้หญิง
เป็นใครก็ได้ที่เขาสื่อถึงได้ผมต้องตั้งเลยครับ
บอกมาเลยเดี๋ยวจะบอกกับเขา
ผมขอเป็นคุณพ่อก็ได้ครับ
เป็นพ่อ
ฮะ
ถ้าเป็นพ่อเดี๋ยวผู้หญิงเนี่ยเมียเขาก็จะเอาพ่อมา
ครับ
กระดูกมาแล้ว
อ๋อ
โอเคคุณพ่อเขาจับได้เดอะซัน
ครับ
คุณพ่อมานะวันนี้
ครับ
<laughs> แล้วก็คุณแม่คุณแม่ไหมคะหรือคุณลูกคุณแม่จับคุณแม่มาค่ะคุณผู้ชมเราก็จะรู้ว่าคุณแม่คุณแม่ใส่เรียวแบบนี้
อืม เป็นคุณแม่นะ
โอ้โหที่รัก ที่รักคุณแม่จริงคุณพ่อคุณแม่เจอกันโอ้ my god
ใบเดียวกันนะฮะคือยังไงฮะอาจารย์
ก็เอาเมื่อกี้เขาจับในสันก็คุณพ่อคุณแม่มาด้วยกันสิ
ใบเดียว
หนึ่งก่อนเลยนะเดี๋ยวค่อยอีกคนหนึ่ง
ผมขนลุกตลอดเวลาตั้งแต่เดินเข้าบ้านมาเลยนะ
ไม่ต้องลุกละมา กิน
ดื่มน้ำนี่เลย
แล้วอธิษฐานบอกว่าขอให้ดวงวิญญาณเนี่ยเข้ามาให้ใกล้ตัวเรามากที่สุด แล้วก็ให้เราเวลานั่งสมาธิแสดงอารมณ์อะไรก็ได้ที่เขาอยากจะบอก จิตวิญญาณทั้งคู่เนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายสมัยที่เขาเป็นผีอ่ะเขาก็ไม่ได้พอดรักกันนะ เขาก็ต่างคนต่างอยู่ เพียงแต่ว่าห่วงหาอาทรด้วยความเป็นทุกข์ แต่ผู้ชายคนนี้ตอนนี้ในจิตของเขาอ่ะเขาร้องไห้เหมือนเขาก็บอกว่าเนี่ยต่อไปถ้าไม่อยู่เนี่ยให้เขาดูแลบ้านนี้นะ ให้ผีผีผู้หญิงก็ดูแลบ้านแล้วก็ดูแลลูก ผู้ชายคนเนี้ยที่เป็นอิสลามเนี่ยผู้ชายเขาจะเป็นคนที่ ถ้าชีวิตจริงจะไม่โรแมนติก เขาจะเป็นผีที่คล้ายๆว่าดุ แล้วก็ดูแลครอบครัว ผู้หญิงเขาก็บอกว่าถ้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขามารับเขาด้วยนะ แต่ผู้ชายเขาก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเขาไปแล้วเนี่ยเขาจะมารับได้หรือเปล่า
ในความรู้สึกผมแต่ผมเห็น ผู้หญิงเด็กตัวเล็กๆชุดสีส้มผมสั้น
อืม
เห็นภาพนั้นนะชัดผมไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ แต่เป็นความรู้สึกว่าทั้งตัวมันจะแบบ อยู่ดีมันก็ชาวูบขึ้นมาดันมาที่หัว
อ๋อ
ชาวูบขึ้นมาบนหัวฮะ มาถึงตอนนี้นะครับผมเราก็ถึงในช่วงของการคำถามนะฮะโดยการปาเป้านะครับผม คำถามนะครับผมอยากจะถามว่า ในขณะที่ผมทำการสื่อจิตต่างๆเนี่ยนะฮะ ภาพผู้หญิงใส่ชุดสีส้มที่ผมเห็นนะฮะ คือบุคคลในบ้านหลังนี้หรือเปล่า
ถามมาเดี๋ยวให้ตอบทีเดียว มันรับไม่ได้หรอกเมื่อไปแล้ว นี่เพราะว่าเท้าไอ้ตัวคิวปิดมาอยู่นี้คือแบบว่าถ้าไปแล้วไม่มีทางมารับได้ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเมียเขาจะไปต่อแต่ลูกเขาจะอยู่
อืม
แต่อันเนี้ยเป็นคำถามลูกเขาถามว่าอะไรนะ
เด็กผู้หญิงเสื้อส้มคนนั้นนะคือ คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้หรือเปล่า
ก็เป็นคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้แต่เด็กจริงแน่นอน
เอาเรื่องจริงที่ผมเห็นเลยหลังจากที่ผมเห็นภาพเด็กคนนี้นั่งอยู่เขานั่ง
อืม อืม
จากภาพที่ผมสัมผัสได้นะฮะ เด็กผู้หญิงคนนั้นเขาต้องการสื่อถึงเรื่องราวของอะไรนะครับ
เขาเหมือนก็แบบว่าคืออารมณ์เขามันไม่ดีแล้วว่าอันเนี้ยประเด็นเนี่ยบอกแล้วเป็นผัวเมียเพราะผัวเมียเขาพอดรักกันเพื่อที่เขาจะจากไป
อืม
เข้าใจไหมแต่ลูกอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่แบบบางทีมัน ทุกข์บ้างสุขบ้างตามแต่อารมณ์มันก็เป็นตัวเดิมของเขา
คำถามสุดท้ายแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะให้พี่เขาเป็นคนสื่อดีกว่านะครับอยากจะถามว่าดวงวิญญาณทั้งหมดที่สื่อถึงคุณพี่ได้นะยังต้องการขาดเหลือหรืออยากให้พวกเราทีมงานสัมผัสที่หกเนี่ย ส่งมอบอะไรให้อีกหรือเปล่าครับผม
อืม อีกหนึ่งอัน ให้ใจเขา
ตัน
เขาให้ใจเขาก็คือเหมือนแบบเมื่อเรารู้เหตุการณ์ของเขาแล้วก็รักเขา
ให้ใจ
แค่นั้นเอง
อืมไม่ได้ต้องการอะไรนอกเหนือจากความรู้สึกดีๆที่ทางทีมงานจะมอบให้ไปอย่างเงี้ยนะ
ไม่ต้องการอะไรเลยใช่ใช่ เออเหมือนเรารักเขาเราเข้าใจเขามันเป็นความสุขที่เขาจะถ่ายทอดให้คนรู้ว่า
อืม
วิญญาณก็สุขเป็น
ก็เรียกได้ว่าการเดินทางมาสัมผัสที่หกของเราในวันนี้นะฮะเหตุการณ์ที่อาจารย์แซมสัมผัสได้มีการเปลี่ยนแปลงไปครั้งแรกนะอาจารย์ได้รับการถ่ายทอดมาในมุมของเรื่องราวที่รุนแรง
รุนแรง
เหตุการณ์ต่างๆที่ทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ชีวิตทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับผมมีเสียชีวิตทั้งหมดห้าชีวิตด้วยกันนะแต่มาครั้งนี้นะหนึ่งในห้าชีวิตนั้นได้จากไปในทางที่ดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมฮะเลยเป็นเรื่องราวของมุมดีๆในเรื่องราวของดวงวิญญาณก็มีความรักมีความผูกพันในลักษณะครอบครัวได้นะครับผมคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะเวลาของรายการสัมผัสที่หกก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมความรู้สึกของผมนะที่ได้มาดำเนินรายการนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะได้เข้ามาเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆมากมายนะฮะบ่งบอกได้เลยว่าชีวิตคนเรานั้นไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยนะฮะ มีทั้งรักทั้งทุกข์ปะปนกันไปนั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็ รู้สึกดีที่ได้มาสัมผัสอีกแง่มุมหนึ่งของดวงจิตวิญญาณที่เป็นแง่มุมของความรักซึ่งน้อยครั้งนะที่เราจะได้เห็นโอกาสอย่างนี้นะครับผมแขกรับเชิญพิเศษของเราฮะรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ในบ้านนี้วันนี้
รู้สึกว่าสิ่งลี้ลับบางอย่างเราสามารถสัมผัสได้นะ
ครับ
ด้วยตัวเราเอง ถ้าเรามีความสนใจเป็นพิเศษ
อืม
และมีความเชื่อด้วย
ครับผมก็การเดินทางมาของรายการสัมผัสที่หกทุกสถานที่ที่เราไปนะครับผมบอกได้เลยว่าเราต้องการเพียงที่จะถ่ายทอดถึงเรื่องราวต่างๆที่ดวงจิตดวงวิญญาณเขาจะจะถ่ายทอดออกมานะครับผมไม่มีเจตนาที่จะมาลบหลู่ประการใดนะฮะยังไงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์แซมมากๆเลยนะครับรวมไปถึงแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็หมดเวลาของเราสามคนลงแล้วนะครับผมสัปดาห์หน้ารายการสัมผัสที่หกจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ